ฮ่า นี่ฮาวก็สวัสดีครับผมต้นไม้นะครับ วันนี้ต้นไม้จะมาดูคลิปของ Hater ที วี เรียบร้อยครับ อันนี้มันดูเหมือนแอร์ออกเคอร์เลอร์นิดหน่อยนะครับ อันนี้คือว่าที่รักเรารักกันไม่ได้ โอ้โห เป็นเพลงที่เศร้าแต่ภาพดูน่ากลัวมากดู โอ้โห ตา ตา ตาโบข้างนึงเหมือนกับเป็นผีอ่ะ โอ้โห ภาพก็ดูเหมือนจ้องแบบที่ดาริกาเลยครับ อะไรเดี๋ยวผิวดำอะไรแบบเนี้ย โอ้โห น่ากลัวมาก ดูสิ ออสเตรียผีกะ โอเค โอ เอส ที โอเคพอไปแล้วไปเริ่มกันเลยครับ ผมเอาผ้าห่มมาครับ เพราะว่าผมอ่ะเป็นคนที่ขวัญอ่อนไปหน่อยอ่ะ ทุกคนก็ผู้คนก็คงกลัวบ้างไหมครับ เคยดูบ้างไหมก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับ คลิปของเฮเลเตอร์นะครับ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ชาตินี้ที่รัก
จากนี้
เราคงรักกันไม่ได้
โอ้น่ากลัว แฮ่
เพราะว่าหัวใจของเธอนั้นมีเจ้าของ
กลัว กี่นาทีวะ
ฉันต้องสะอื้น
สองนาที ครึ่ง
กล้ำกลืนแต่น้ำตานอ
เลยไปห้านาที ไม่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 ใช่ล้อเล่น
ง
เลยไปห้าวิ
ไม่อาจจะเรียกจะร้อง
ทนไหวไหมเนี่ย จะดูดูจนจบไหมเนี่ย
ให้เธอนั้นมา
ถ้าเราดูไม่จบแสดงว่าเรากลัวแล้ว
เคียงไกล
ผมว่านะไม่กล้ายื่นเท้าออกจากผ้าห่มแน่ๆเลย
หัวใจ ของน้อ ง
คลิปนี้จะเป็นลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
ร่ำร้องหาเธอเช้าค่ำแสนจะระกำน้ำตา
ถ้าไฟดับเนี่ยก็ยิ่งกลัวใหญ่เลยผมอะ
ไม่ม
ผมไม่กล้าอยู่ที่มืดเลยเพราะว่าดูนี่อะ
ีจะไหล
คืนนี้อะผมนอนนอนไม่หลับแน่ๆเลยเนี่ย
อยากคิดลืมพี่ แต่แล้ว
แฮ่
สุดหักใจ สุดห้ามหักใจไม่ไหว
เพลงก็ดูซึ้งๆนะ แต่เสียงดูหลอน
เพราะว่า
พุ่มพวงไหมเนี่ย อะไรเนี่ยไม่ใช่แล้วล้อเล่นล้อเล่นบัวแปง
หัวใจ ฉันเป็นทาสเธอ
ไม่ใช่พุ่มพวงเนี่ยทุกคนคงรู้จักพุ่มพวงดวงจันทร์นะ
ฉันรักเธอ ยิ่งกว่าใครใคร
ผมมาทำแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะมีอะไรโผล่มาทำให้เราตกใจ
เธอจะรู้หรือไม่ ว่าใจฉันมันเสมอ ถึงจะมีชายอื่นที่ดี กว่าเธอ ยังมันต่อเธอเสมอ
จะเหมือนดาริกาไหมเนี่ย แบบว่าจะยิ้มอ่ะ
เพราะฉันรักเธอยิ่งนัก ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้
เบาเสียงหน่อยได้ไหม เราไม่จะรักกันไม่ได้
แม้ว่า หัวใจ ของเรารักกันยิ่งนัก เพราะเธอมีคู่ อยู่แล้วเธออย่ามารัก
เสียงบัวแปงไหมเนี่ย
แม้หากชาติหน้ามีรัก ขอเป็นคนรัก
จะเหมือนดาริกาไหมเนี่ย แบบว่ายิ้มหลอนๆ
คนแร กของเธอ
โอเค ไม่ได้มี มีอะไรมากหรอกนะ โอเค โห หลอนขน ขนลุกหมดเลย ทั้งเสียง ทั้งรูปขาวดำอะไร หน้าตาอะไรว่าจ้องเราอ่ะ เหมือนรูปดาริกาสุรศักดิ์ช่วงโชติอ่ะ ทุกคนก็เคยคุ้นเคยนะ ที่ว่าอยู่ในคลิปของช่อง Hellraiser ที วี อ่ะ ทุกคนก็คงจำได้นะ โอเค ดูผมหลอนตรงไหนนะ ผมหลอนตรงเสียง ตรงภาพขาวดำ ตรงอะไรเนี่ย ตรงดวง ตรงลูกตาของผู้หญิงคนนี้ของบัวแปงเนี่ย โอ้โห ข้างนึงเนี่ย ข้าง ข้างนึงก็ดูปกติ อีกข้างนึงก็โบ ตาโบไปเลย โบชัดๆเลย โอ้ย อย่างกับเป็นผี ผีจ้องเราอ่ะ เหมือนกับว่าเราไม่ควรไปจ้องตาเขาอ่ะ เหมือนว่าเขาจะจ้องตาแบบว่าเขาหลอกล่อให้เรามาจ้องตาแบบเนี้ย แบบเนี้ย โอ้โห น่ากลัวมาก แทบจะดู ดูไม่จบเลย โอเค <laughs> ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับใครชอบลืมกดไลค์แชร์ subscribe ช่อง Lookmai channel จีนไทยแท้ สองช่องนะครับ ก็คือว่า Lookmai channel จีนไทยแท้ เฉยๆนะครับ กับ Lookmai channel สองจีนไทยแท้นะครับ หรือว่า Lookmai channel ที่ว่าเป็นภาษาจีนนะครับ เออ จีนไทยแท้นะครับ โอเคครับ ก็ขอแค่นี้นะครับ คลิปนี้มันไม่ได้อะไรมาก แต่ผมกลัว โอเคงั้นขอขอแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ช่อง Hellraiser ที วี เช่นกันด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีวันสงกรานต์ทุกคนนะครับ สุขสันต์วันสงกรานต์และน้ำให้สนุกด้วยนะครับ รวมถึง Hellraiser ที วี ด้วยเช่นกันนะครับ ใจเจียน สวัสดีครับ